คุณเผชิญกับความกดดันในการทำงานอยู่หรือไม่ ในโลกการทำงานเราอาจรู้สึกถึงความกดดันได้ในบางครั้ง มันอาจเกี่ยวข้องกับการส่งไฟล์ที่เร่งด่วนและสำคัญให้กับหัวหน้า การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทีมของคุณ การเลิกจ้าง ความยากในการหางาน ผลงานและเป้าหมายที่ต้องไปให้ถึง ความสำเร็จมากมายที่เลี่ยงไม่ได้ ความกดดันทั้งหมดเหล่านี้บนบ่าของคุณ ส่งข้อความถึงคุณเพียงข้อความเดียว คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาด คุณต้องเข้มแข็งและทำงานให้สำเร็จ นี่คือสิ่งที่สังคมของเราบอกคุณ ถ้าคุณไม่ประสบความสำเร็จ คุณก็ไม่มีค่าอะไร คุณล้มเหลวและคุณไร้ค่า แต่พระวจนะของพระเจ้าบอกเราในสิ่งที่แตกต่างออกไป ซึ่งเป็นความจริงที่ปลดปล่อยเรา พระวจนะมาถึงคุณในเช้าวันนี้ว่า การมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น 2 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 9 กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ คุณสามารถและมีสิทธิ์ที่จะอ่อนแอได้ พระเจ้าสามารถกระทำและเคลื่อนไหวในชีวิตการทำงานของคุณได้ เมื่อคุณอ่อนแอและไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้อีกต่อไป เป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าสามารถเข้ามาควบคุม เป็นเวลาที่ฤทธิเดชของพระองค์สำแดงออกอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด พระเจ้าทรงทำสิ่งที่คุณไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง อย่ากลัวความอ่อนแอของคุณในวันนี้ แต่จงเอามันวางไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ผู้ทรงเข้มแข็งและฤทธานุภาพ เชื่อด้วยความเชื่อว่า พระเจ้าจะทรงลุกขึ้นอย่างเต็มกำลังเพื่อคุณ คุณคือการอัศจรรย์